ล่าสุดนะคะข่าวที่ออกมาจากฮ่องกงก็คือว่านายโจชัว หว่องนะคะแกนนำคนสำคัญในการเรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยถูกตำรวจควบคุมตัวค่ะในความผิดที่สืบเนื่องมาจากการชุมนุมครั้งที่แล้วนะคะซึ่งการชุมนุมครั้งที่แล้วเนี่ยตำรวจตั้งข้อหาว่าเป็นการร่วมชุมนุมโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตค่ะเป็นการกระทำผิดเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมปีที่แล้วนะคะแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมีข้อหาปิดบังใบหน้าระหว่างการชุมนุมด้วยค่ะคือคำสั่งของที่ฮ่องกงเนี่ยเขาห้ามผู้ชุมนุมปิดบังใบหน้านะคะก็ประกาศใช้เมื่อปีที่แล้วแล้วก็เป็นชนวนที่นำไปสู่การประท้วงเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมซึ่งเป็นการชุมนุมที่ตำรวจนำมาอ้างว่าเป็นสาเหตุในการจับกุมนายโจชัว หว่องในวันนี้การชุมนุมดังกล่าวก็มีชาวฮ่องกงออกมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ลุกลามกลายเป็นความรุนแรงในหลายจุดค่ะ โจชัว หว่องเองถูกจับกุมในคดีที่เกี่ยวกับการชุมนุมผิดกฎหมายนะคะแล้วก็เราก็ได้เห็นข่าวมาตลอดว่าเขาถูกจับแล้วก็ประกันตัวออกมาอยู่เรื่อยๆแบบนี้นะคะนับตั้งแต่เป็นแกนนำการจัดตั้งในการประท้วงรัฐบาลของคณะของผู้บริหารฮ่องกงนะคะแล้วก็รัฐบาลปักกิ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะโดยได้รับจำคุกครั้งแรกประมาณครึ่งปีนะคะเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ตอนนั้นก็ถูกจับกุมไปพร้อมๆกับนายนาธานเหลานะคะแล้วก็นางสาวแอกเนสเจ้าส่วนการรับโทษจำคุกครั้งที่สองก็นานประมาณสองเดือนค่ะเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สถานการณ์ในฮ่องกงอย่างที่เราทราบกันว่าจริงๆก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าเริ่มจะหนักขึ้นหลังจากที่จีนเนี่ยมีการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะแล้วก็มีคนที่ออกมาประท้วงในฮ่องกงเนี่ยถูกจับไปเป็นจำนวนมากแล้วนะคะคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ